ใส่บาตรยามเช้าเสร็จเราก็มาอยู่ในมุมกาแฟของเรานะคะ รับกาแฟรับบุญรับทรัพย์เสร็จเราก็มา รับกาแฟ เรามา กาแฟดำนะคะทุกคน ช้อนเติบๆเลย ไม่ธรรมดา ซ้อนเติบๆเต็มๆแก้วเลยนะคะ ไปหามะนาว มะนาวอยู่ไหน มะนาวมาแล้ว เป็นแบบ โอ้ยเติมน้ำสักหน่อย จะฮ้อนไปมันจะลวกลิ้น มา กาแฟพร้อมเสิร์ฟจ้า กาแฟดำนะคะ รับรองดีดแน่นอนชนแก้วค่ะ